สวัสดีค่ะ หนูนาหนึ่งธิดาโสพลนะคะ วันที่ 17 พฤศจิกายนนี้นะคะทุกคนนะคะ อย่าลืมไปเจอกันนะคะในงาน GTH Day Play it Forward เล่นให้สนุกนะคะ ในงานนี้จะเจอกับหนูนาด้วยแล้วก็จะเจอกับมหกรรมความสนุกความบันเทิงมากมายนะคะ ใน GTH เนี่ยครบรอบ 7 ปีก็จะยกแก๊งความสนุกมาฝากเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาสีนะคะ ก็จะมีทั้งนักแสดงศิลปิน GTH มากมายนะคะ แล้วก็ผู้กำกับของ GTH ด้วยมาร่วมเล่นกีฬาสีกันทุกๆคนนะคะ และยังมี Concert อีกต่างหาก Concert จากศิลปินดาราเยอะแยะมากมาย มีเซอร์ไพรส์เยอะแยะมากมายด้วยอันนี้นะคะอยากให้มาดูติดตามกันโดยเฉพาะหนูนา มีการร้องเพลง battle ด้วยค่ะ battle กับใครยังไงเนี่ยต้องไปติดตามกันในงานแล้วนะคะอันนี้แอบกระซิบมาบอกว่าเด็ดดวงจริงๆนะคะผู้ชมกติกาง่ายๆนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยไปหาซื้อเสื้อนะคะตัวละ 300 บาทนะคะ ในวันที่ 31 ตุลาคมเนี่ยนะคะ นอกจากจะใช้เป็นบัตรผ่านเข้างานแล้วด้วยเนี่ยเพื่อนๆยังได้ร่วมกันสมทบทุนบริจาคเลยนะคะ ในการซื้อรถบริจาคเลือดค่ะ นอกจากสนุกแล้วยังได้บุญกันด้วยอีกไหมคะ เห็นไหมงี้พลาดไม่ได้แน่นอนนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.gth.co.th/playitforward นะคะ และอย่าลืมไปเจอกันในงานนะคะ บ๊ายบาย